บอกว่าเอ้าถ้าหนูพูดไม่ชอบพูดดีใช่ไหม ชอบพูดร้ายใช่ไหมป้า หนูไม่ขยับป้าก็จะเอาไม้เขียนผ้ามาตี เอายังไม่ตีเลยถ้าบอก ถ้าหนูไม่ขยับมาเองเนาะหนูบอกป้าบอกโอ้มาลูกมาพูดดีๆแล้วหนูไม่เอาเนาะ มาใส่เสื้อเร็วอู้คิดถึงมากอย่างเงี้ยแล้วหนูไม่มาหนูนั่งอยู่ทำไม
ชอบดี ทำไมเขียนผ้า
ป้าก็เลยบอกว่าเอ้าในเมื่อพูดดีไม่เอาแล้วก็ต้องตีไหมอย่างเงี้ย จะให้ตีไหมล่ะ จะให้ตีไหม
มันเขียนผ้าอย่างตีปง ติดเลย
เฮ้ยก็นั่นแหละก็มันเจ็บไงก็ไม่อยากตีไงก็พูดเพราะแล้วไม่มาไหมอ่ะพูดเพราะแล้วตัวเองมาไหม
จะตีปากเลย
เอา พูดเพราะกับตัวเองตัวเองมาไหมเนี่ยพูดเพราะแล้วยังมาตีปากคนนั้นตีปากคนนี้อีกนี่ จะเอานักเลงมาจากไหนเป็นลูกหรือเป็นพ่อ เป็นอะไร เป็นลูกหรือเป็นพ่อ หนูเป็นอะไร เป็นพ่อหรือเป็นลูก
มันฆ่าคนเลย
นั่นแหละตำรวจจับมันเลย ทีนี้ไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เลยเข้าคุกเลย อยู่ในคุกขี้ไก่เลย เหม็นขี้ไก่เลยทีนี้ แกล้งตรงไหนอ๋อก็พูดให้ฟัง
ตีง่าย
เนี่ยเป็นแต่คนนักเลงแบบนี้แหละไม่เอาเลย ถ้าเป็นนิสัยนักเลงเนี่ยจะเข้าคุกขี้ไก่ดมขี้ไก่เลย
ฝัน เจ้าตี
เหม็นขี้ไก่อ้างอ้างอ้างเลย มาเร็ว
ก็มาปากอีกปัง
นั่นแหละจะเข้าคุกขี้ไก่เลย
จะให้ปังหายใจไม่ออกเลย
ก็ตายไง ถ้าพูดไม่รู้เรื่องจะได้ไม่เดียวตีอีกใช่ไหม อยากให้ตีไหม ให้ตีไหม พูดเพราะไม่เอาใช่ไหม ฮะ เอาไหมไม่เดียว เอาไหม ยังอีกนะยังอีกนะ
มาแล้วสู่
ยังอีกนะ
มาแล้วมาสู่ด้วยนะ นู้นเราไปเขียน
ยังอีกยังอีก
เอามาทำไมลูก
เล่นอีก เดี๋ยวมันจะโดนหลังลายจริงๆนะจะบอกให้ ใส่เสื้อเร็วๆยุงกัดหมดแล้วนะ มาใส่เสื้อ พูดเพราะไม่ชอบนะลูกนะฮะ เดี๋ยวมาใส่เสื้อเอาเสื้อมาใส่